ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องที่เรียกว่าความทุกข์และทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ทุกข์คนทั่วไปมักจะมองหาวิธีการสร้างสุขได้หลากหลายรูปแบบนะโดยการสร้างสิ่งแวดล้อมต่างๆไปเที่ยวยังสถานที่ที่เราอยากจะไป ไปหาบุคคลที่เราอยากจะไป พบหา หรืออ่านหนังสือที่เราอยากจะอ่านไปดูหนังไปฟังเพลงอะไรสารพัด แต่ในทางพุทธศาสนาแล้วก็มองว่าสาระ หรือต้นเหตุจริงๆความทุกข์มันไม่ได้ อยู่ที่ว่าเรา อยู่ที่ตรงไหนพูดคุยกับใครหรือจะ ต้องวิ่งหนีสิ่งที่เราไม่ชอบใจไปหาสิ่งที่เราชอบใจหามันอยู่ที่ภาวะความแปรปรวนของสิ่งที่เรียกว่าความแปรปรวนขององค์ประกอบภายในของรูปนามกายใจของเราเนี่ยศาสนาพุทธของเราแบ่งออกเป็น5อย่างด้วยกันนะนั่นก็คือเพื่อมีสิ่ง ต่างๆที่เข้ามากระทบเรา ไม่ว่าจะผ่านทางหูตาจมูกลิ้นกายใจแน่นอนละสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยย่อมก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกความรู้สึกแต่ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่พอใจ ไม่พอใจหรือว่าเฉยๆกับมันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฐาน เดิมที่เราตั้งเกณฑ์ของความรู้สึกเอาไว้ว่าฉันจะพอใจในสิ่งเหล่านั้นถ้าเรา กระทบรู้หรือมีความรู้สึกจากสิ่งเหล่านั้นถ้าเข้ามา แสดงว่าเรามีมุมมองเรามีตั้งฐานเดิมเอาไว้ก่อน แล้ว ว่าเราจะรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจต่อสิ่งที่เข้ามากระทบ แล้วก่อให้เกิดความรู้สึกตรงนั้นยังไม่สร้างปัญหากับชีวิตสักเท่าไหร่แต่ปัญหาที่จะตามมาก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไปสร้างตัวตนจากความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นมาในร่างกายทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นเราเรียกว่าขันธ์ห้า มีอะไรบ้างนะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ สิ่งที่เข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก่อให้เกิดความรู้สึกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าความรู้สึกนั้นจะ เป็นความรู้สึกที่ สุขทุกข์หรือเฉยๆขึ้นอยู่กับฐานเดิมที่เราเรียกว่าสัญญาที่เราตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าฉันจะมีความรู้สึกชอบใจหรือไม่พอใจต่อสิ่งที่เข้ามากระทบมันยังไม่เท่าไหร่ยังไม่ก่อให้เกิดภัยในความทุกข์ของชีวิตก็ต่อเมื่อเราเผลอเข้าไปสร้างตัวตนขึ้นมาซึ่งเราเรียกว่าตัวตนของสังขารของชีวิต ว่าเราจะรู้สึกดีใจแสดงออกมาในลักษณะของท่าทางที่ตื่นเต้นเรามีความรู้สึกทุกข์แสดงออกมาด้วยความ เสียใจหรือกระวนกระวายใจหรือไม่ชอบใจจากสิ่งที่เข้ามากระทบรู้ผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราเรียกว่าวิญญาณนั่นเองในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะครับถ้าเราเข้าใจ หรือฝึกให้ถึงในระดับที่เรียกว่าเข้าใจว่าความแปรปรวนของรูปนามกายใจหรือขันธ์ห้านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราไม่เข้าใจว่าขันธ์ห้านั้นไม่ใช่ตัวตน แล้วก็ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ อันเนื่องมาจากว่าเราขาดการเจริญสติเพื่อให้รู้เท่าทันปัจจุบันขณะ ตราบใดถ้าเรายังไหลไปอยู่กับการครุ่นคิดสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ไหลไปอยู่กับความคาดหวังกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น แสดงว่าสภาวะของจิตของเราณขณะนั้นไม่ได้เคยอยู่กับปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นศาสนาพุทธจึงมักจะพูดถึงคำคำเดียวแล้วเรียกปัจจุบัน ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะ แล้วทำอย่างไรเพื่อที่ให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ ก็เลยต้องเจริญสติ พอเจริญสติปุ๊บ ธรรมชาติของสติก็จะเกิดขึ้นอย่างถี่ยิบถี่ยิบถี่ยิบ พอมีสิ่งเข้ามากระทบรู้ปั๊บ ถ้าเราอยู่ปัจจุบันขณะจริงๆนะ ธรรมชาติของสติที่เราฝึกอยู่ตลอดเวลาก็จะเข้ามาตะปบให้เรารับรู้ถึงความแปรปรวนของรูปนามกายใจที่เราเรียกเวทนา ทำให้เรารู้เลยว่าความแปรปรวนของเวทนานั้นจะเป็นไปในทิศทางของสุขเวทนาหรือทุกขเวทนา อันเนื่องมาจากสัญญาที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้น การเจริญสติเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ถ้าเดินได้ถูกทางเราจะเห็นความแปรปรวนของขันธ์ห้าว่ามันก็กระเพื่อมของมันขึ้นมาอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ถูกใครควบคุม มันเป็นไปตามสภาวะตามธรรมชาติ เหมือนกับโยนหินเข้าไปในแอ่งน้ำ แอ่งน้ำก็กระเพื่อม มีใครห้ามไม่ให้น้ำมันกระเพื่อมเมื่อมีหินถูกโยนลงไปกระทบบนผิวน้ำบ้างไหม ลักษณะก็เช่นเดียวกัน ขันธ์ห้ามันก็กระเพื่อมของมันตามสภาวะตามธรรมดา แต่ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเมื่อเราเข้าใจ หรือเจริญสติจนถึงจุดหนึ่งที่เราเรียกว่าปัจจุบันขณะตามรู้ ใช้คำว่าตามรู้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะตามทันมันนะ ทันทีที่มีการกระทบขันธ์ห้ากระเพื่อม มันก็กระเพื่อมของมันนะ สุขเวทนา ทุกขเวทนา โลภโกรธหลง อะไรต่างๆ มันก็เกิดขึ้นตามสภาวะธรรม ตามธรรมชาติ อันเนื่องมาจากสัญญาที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านั้น ทางเดียวที่เราทำได้คือตามรู้มัน พอตามรู้มันปั๊บเนี่ย ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกมันก็จะสลายไป ถ้าเราเจริญสติใหม่ๆเราก็จะแปลกใจว่ามันหายไปไหน แต่ภาษาพระเราเรียกว่าตปบปันทัน มันก็จะสลายไปเลยตามธรรมชาติ ไม่มีใครทำมันนะครับ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น พอเราเจอสภาวะตามธรรมชาติที่มันแปรปรวนและสลายไปเนื่องมาจากการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆ จิตก็จะรับรู้ได้เองด้วยปัญญา ที่เราเรียกว่าสติปัญญานั่นแหละครับ ว่าแท้จริงแล้วทุกอย่างล้วนตั้งอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเป็นทุกข์และไม่ได้อยู่ในอำนาจแห่งการควบคุมใดๆเลย แล้วใจที่ปล่อยวางนั่นแหละ คือความสุขอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ความสุขที่เราใฝ่หา หรือต้องไปสร้างเหตุปัจจัยอะไรเพื่อที่จะให้เรารับรู้ แล้วฉันถึงจะมีความสุข แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง การกระเพื่อมของใจนั่นเอง พุทธะคือผู้รู้ครับ แล้วรู้อะไรล่ะ รู้ว่าขันธ์ห้าคือทุกข์นั่นเอง